ครับตอนนี้ให้ชมนะครับ เป็นข้าวโพด ที่มีการปลูกเอาไว้สำหรับบังลมนะครับ ของแปลงทุเรียนอุ่นไอรักนะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมหมอยะชัดเจนจากเพจถอดครุยลุยสวนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สวนทุเรียนอุ่นไอรัก หรืออุ่นรักนะครับ ที่ผมมีการปลูกทุเรียนเอาไว้ นะครับนี่ทุเรียนผม ได้แตกใบอ่อนชุดแรกไปเรียบร้อยหลังปลูกนะครับ นี่คือใบที่ติดมากับต้น นะครับ ให้ดูนะครับ นี่ก็แตกมาใหม่ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมใบเก่ามันใหญ่กว่าใบใหม่วะ ก็เกิดจากการที่ผมเองยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุง นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกผมใช้เทคนิคนะครับ ให้ทุเรียนกินปุ๋ย ในถุงเพาะชำให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเริ่มให้ปุ๋ยละนะ นี่คือการปลูกทุเรียนโดยที่มี ต้นข้าวโพดนะครับ หรือข้าวสาลีเนี่ยครับเป็นการบังแดดบังลม นะครับ แล้วก็เก็บความชุ่มชื้นนะครับ ก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่อง ข้าวโพดนะครับ หรือทุเรียนในแปลงนี้วันนี้นะครับ จะเห็นว่าผมใช้เสื้อใส่เสื้อ ซึ่งไม่ใช่เป็นเสื้อประจำของเพจถอดครุยลุยสวนนะครับ เสื้อตัวนี้นะครับเนี่ยผมจะให้ดูตรานะครับ ตรานี้ก็คือ OKU O ก็หมายถึงโอนนะครับ หมายถึงชรา KU ก็คือ มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของชมรมฟุตบอล นะครับ ของนนทรีชราหรือ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่จบเกษตรจากคณะต่างๆนะครับ ที่มีความนิยมชมชอบในการออกกำลังกาย และก็นิยมในการเล่นฟุตบอลหรือเชียร์ฟุตบอลนะครับ ไม่ว่าเป็นแฟนผีแฟนหงส์แฟนแมนซิแฟนเชลซีนะครับ เรารวมตัวกันมาเตะฟุตบอลนะครับ ก็มีทั้งอดีตนักเตะทีมชาติที่เป็นศิษย์เก่าของมหาลัยเกษตรศาสตร์ หรือ นายกสมาคมตลกนะครับ อย่างพี่เป็ดเชิญยิ้มนะครับ ก็มาร่วมเตะด้วยนะครับ มีหลากหลายนะครับ หลากหลายคนนะงั้นผมก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ไอ้นี้คือ ศูนย์รวมหรือจุดหนึ่งนะครับ ที่ พี่ๆน้องๆที่จบเกษตรไปแล้วนะครับ แล้วก็มีความชอบเหมือนกันได้มารวมตัวกันสร้างนะครับ เป็นชมรม OKU หรือนนทรีชรานะครับ วันนี้ผมก็เอามาใส่ให้ดูนะครับ ผมจบจากคณะเกษตรรุ่น 44 นะครับ ก็เลยขอเบอร์ 44 นะ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ เรามีชมรมฟุตบอลที่เป็นแนวทางสร้างกิจกรรมให้พวกเรานะครับ ที่จบจากมหาลัยเกษตรศาสตร์ และก็นิยมชมชอบในกีฬาฟุตบอลมารวมตัวกันนะครับก็ฝากไว้ กลับมายังเรื่องของข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด ครับ หลายคนถามผมว่าเมื่อคิดต้นทุนแล้ว การปลูกข้าวโพดเองนะครับ กับการไปซื้อข้าวโพดกินเนี่ยอย่างไหนมันถูกกว่ากัน ผมตอบได้เลยนะครับ ซื้อดีกว่าครับไม่เหนื่อย แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมปลูกข้าวโพดไม่ได้หวัง นะครับ ไม่ได้หวังว่า ผมต้องขายข้าวโพดมีกำไร เพราะสิ่งที่ผมต้องการนะครับก็คือ การใช้ประโยชน์จากต้นข้าวโพดนะครับ เนี่ยให้ดูนะไม่ได้ฉีดยานี่มีหนอนอันนี้ไม่ใช่หนอนนะครับ เป็นนกกระจาบ นะครับ นกกระจาบมาเจาะกินนะครับให้ดูกัน ผมต้องการประโยชน์จากต้นข้าวโพดนะอันนี้ผมย้ำอีกครั้งนะครับ ผมไม่ได้ต้องการประโยชน์จากฝักข้าวโพดนะ งั้นตอนนี้ต้นประโยชน์จากฝักต้นข้าวโพดผมได้สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวก็จะมีน้องๆที่เลี้ยงงัว มาเอาต้นข้าวโพดผม ไปใช้เลี้ยงงัวหน้าแล้ง ซึ่งไม่มีหญ้านะครับงั้นฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ต้องการปลูกข้าวโพดเพื่อขายฝักข้าวโพด อย่าปลูกหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าจะมีคนปลูกเยอะมาก เนื่องจากต้องการใช้ต้นข้าวโพดไปเป็นอาหารวัวแทนหญ้าที่ไม่มีนะครับก็ฝากไว้นะครับ นี่คือทุเรียน นะครับ จากเทคนิคของผมนะครับ ถอดครุยลุยสวนนั่นก็คือ การแตกใบอ่อนชุดแรก ผมจะไม่ให้ปุ๋ย นะครับ ให้กินปุ๋ยในถุงเพาะชำให้หมด แล้วหลังจากนี้นะครับจะเข้าสู่ของการ ดูแลรักษานะครับ จะเริ่มมีการฉีดปุ๋ย นะครับ ใส่ปุ๋ย ดูแลใบนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ